สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีบอสปิงค่ะ
สวัสดีครับผม
ไปไหนมาคะทำไมเสาแงบแงบ
อ๋อวันนี้ไป เดินห้างมาครับ
โอ้ไปเดินห้าง
ไม่ใช่ห้างหนูนะ
ห้างอะไรคะ
ห้างโรบินสัน
อ๋อ ห้างสรรพสินค้านี่เหรอ
ครับ
ไปไปอะไรคะ ไปกดตังค์เหรอคะ
ไม่ใช่ไปซื้อ
ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่ามีมาอะไรเยอะเลย บอสน่ะ
ก็พอได้ใช้แหละพอได้ซื้อหมากซื้อปู พอได้ซื้ออ้อย
อื้อหือ ซอไปไหนคะ
ขอนั่งอยู่นู่นครับ
มีแต่คนบอกว่าดูคลิปบอสแล้วคลายเครียด
เหรอ
เหรอ
ขอบคุณครับ เหรอ เหรอ
วันนี้พาบอสมานั่งอาบแดดนะคะ
ครับพอถามอยู่ว่าจะว่าถามว่าถามอยู่ไม่ร้อนบออะไร
ร้อนสิแต่อดเอา
อืม โอ้
เพราะว่ามันลมแรง
เหรอ
เป็นยังไงบ้าง อีพีนี้
เมียฝรั่ง อีพีนี้ก็พอรีบปุ่นอยู่ก็
อืม เลี้ยงข้าวพี่หน่อยนะ
โอเค
พ่อเท่าว่ายังไงเรื่องพ่อเท่าน่ะ
ก็เริ่มโอเคแล้ว
เริ่มจะโอแล้วเหรอ
อืม
แล้วนี่หน้าล่ะ น้าล่ะ
มีหน้านี่ยาก โอ้สุดความสามารถเลย
อืม
หน้าบูดโมโย่เหมือนเดิม
เว้าไม่ได้เลยใช่ไหม
อืมว่ามัน หน้าเบียดเลย ซ้อ ซ้อ
อืม
ซ้อ เขาเรียกมานี่
ซอ
มานี่แป๊บนึงมามาหาเขาหน่อยตัวเองเร็ว
อืม มาหาเขาหน่อยตัวเองมา
มาหาเขาหน่อยเร็วเขามีเรื่องจะคุยด้วย มานี่เขาจะให้
อืม
มานี่ก่อนนี่มานี่ก่อนนี่พี่น้องถามหานี่เร็ว มานั่งใกล้ๆเขาหน่อยมานั่งตัดเขาหน่อยเลยเขาคิดถึงมากมากโอ้
เขานั่งตัก
มาแล้วมาแล้วนี่นะมาแล้วอีกว่าแล้วมันช้าเกินไปเห็นไหม
นี่นะ
ว่าแล้วอย่าช้าอย่าช้า
เออ อย่าสานี่นะมา
พี่พี่ บุญพาพาน้องนีน่าไปก่อน
เออ
ให้ปลดอากาศเอ้พี่
เปิดเปิดโอกาสให้
พี่คุยกับซ้อก่อน
อืม เดี๋ยวนี้น่าจะเข้าห้องน้ำอยู่อะ
เออมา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 ซ้อซ้อซ้อเร็ว
อุ้ยชุดใครเนี่ย
ชุดพี่จะเอาไปเข้า
ไปกลับทำหน้าจริงๆง่ายไปซ้อม
เข้าค้าง
เดี๋ยวแล้วอาจจะคิดไว้ แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ซ้อให้คุยคน
ไปไหนไปซ้อมเหรอ ไปซ้อมเหรอ
แซกดูแซก
จะไปซ้อม
ได้ยินได้ข่าวว่า อี พี นี้ปิงปิงได้รำด้วยเหรอ
ไม่ อี พี ที่ผ่านมานน อีพี
อืม
นี้ไม่รำ
ปีนี้ อี พี นี้ อี พี นี้ได้รำเป็นอะไรไหม หรือว่าเป็นต้นไม้
ไม่ได้ได้เป็น ไม่ได้เป็นต้นไม้เป็นได้พูดอยู่ประมาณหกเจ็ดคำนี่แหละ
อ๋อ โอโอเหรอ
โอ้โห แล้วเว้ยคือคือไอ้
แม่ปริตา
เหรอ
เหรอ
ไอ้ที่ไอ้ปิงปิงเหรอ
ปิงปิงไม่มีไซ
บอก
ยังบ่มีใส่
เอามาพาดบ่าก็ได้นี่
เอาใจเจ้ากับเขาห่มเนี่ย
ให้ให้พาดบ่าได้พื้นหน่อย
ไป ห้องเจ้านี่
เยี่ยหนาวไหม
เจ้าสิเป็น
เดี๋ยวบัตรให้ฟ้าก่อน
เจ้าสิแหล่เจ้าสิดำเนี่ย
ฟ้า มันนี่จะข่าวหน่อย
ถามหาซอ
ตอมอ
ซอมาไม่ได้นี่น่าอยู่อ่ะ
ตอมอครับ
อุ้ยนี่น่ามันคืออะไรอ่ะ
น้ำแข็งแห้ง
เอามาเอาเอามาออกกล้องเลยเร็ว
อะไร
น้ำแข็ง
เพราะ
<laughs> สอ สอเอามาหาเขาหน่อย
ไม่มีเก๋อะไรไรสดตากแดดเนาะ
อันนี้เพชรละเพชรละเท่าไหร่เนี่ยเม็ดละเท่าไหร่
ว่าแมนไม่ใส่จิบ ซ้อ
สิบเจ็ด
ซ้อครับ
เม็ดละสิบเอ็ด
มาแล้ว
อะไรอะไรอะไร
เอามาตรงหน้าปิงปิงเลย
อะไรน้ำแข็งปุ๊บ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 เหรอ
เร็วเร็วเอาเอาตรงข้างปิงปิง
นี่ไม่เนี่ยหันมาหันมาหันมา
นั้นหันไม่ได้ไฟ
มันพบ มันเลี่ยมตา
เออ ไป
เอาตรงนี้เนี่ยวันนี้พี่ไปกัดหลอกพี่จีดากำบอสแล้วเนี่ย
เออเอาเอามาให้ เอฟ ซี ดูด้วยหน่อย
บ้านฮักเบงเบงดิ
มันคืออะไรคะ
บ้านฮักนีน่าพัทราดิ
แข็งให้ไปจับเด้อมันกัด
เอา
อุ้ย smoke กวน smoke พี่น้อง
เอาลองมือจับดิ
บ้านฮัก บ้านฮักลีนา
เออ
ฮะ
โอ้
อะไรอะ
เนี่ย smoke smoke smoke
อะไรอะไรมันปุ๊บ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 เนี่ยต้ม
น้ำร้อน
ไปจับมันดูดิ
ต้มปลาดิ เหรอ
เหรอจับดู
น้ำต้มปลาเอาเอาไปเอาไปไว้เร็ว หรืออะไรเนี่ย
นี่น่าลองทำหกใส่พี่ปิงดิ
อย่ามาทำหกนะ
อืม
มันเย็นนะ
มันไม่เย็นนะมันร้อนมันเป็นน้ำพุ
อืม
อันนี้เราเข้ายังนี่
ร้อน
ไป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 พี่นู้นคนนู้นนะ
ยัง
สวยมากเลยอ่ะ
พระรามนุ่น ไปเร็ว
เราจะใส่ถ่ายโปสเตอร์
มามามา ลองมาดูนะ ลองสิจม
ตัว
สว
ตัว
ซ่อมาแล้วนะ
เอาพี่ดูตัวเองมากให้เขาจำมือ
เขาคิดถึงคนนะ
มา
กล้องล่างเอ้ยกล้องกล้องหลัง
นี่แหละกล้องนี้เนี่ย มัน เออนี่เข้ามา
สอ
สวัสดีค่ะ
เออทำไมเธอสวยจังเลยวะ ตอนน่ารักมากเลย
ไหนลองใช้ใช้อันนี้จีบสาวซิเร็ว
โอ้แล้วน่ะ
สอน่ารักมากๆเลย
ลองใช้คำที่จีบสาวดิที่แบบทำให้สาวเขินอ่ะ
อืม เดี๋ยวคิดกัน
ผู้งามคือน้อง
ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่กางเกงขาดักไหมวันนี้
ไม่ไม่นี่ขนาดเขาเป็นเป็นตำนานไปแล้ว
เอาทิ้งแล้วบ่
ไม่เขาใจตู้ว่าไปแล้ว
อืมเลือกเลือก
เขาเตะเมื่อวานนี้
เอาไหนลองเอาคาลมแบบแซ่บๆเลย
อะไร
มีมีมีคารมจีบสาวบ่
ต้องติดตามหรอ
อืม
ผู้งามจังน้อง ผู้จบจังน้อง
อืม
ขอเป็นเมียที่ได้บอกเออขอเป็นผัวที่ได้บอก
เอา เสียเมีย
ปิดประตูข้างนั้นปิดประตูข้างนี้เอาขี้ได้ทา
ลีลาวดีดิเร็ว
เพราะตัวเองน่ารักจังเร็วนี้
จะมาน่ารักอะไร
ซอของบอส
เอา
น่ารักมากมาก
เอาลีลาวดีสักท่อนนี้
พี่น้อง
ซอของบอส
ผู้หญิงผู้หญิงผู้ใดมากก็เป็นซอเบิด
เอ้าอย่าเห็นอันจับมืออันยังก่อใบเตย
โย่โย่มาผม
ก็โยนลงน้ำเลย
จะไม่แมนไม่แมนเกิด ว่าเนาะ
เขาเห็นอยู่เขาเห็นอยู่ตอนเธอไปเจียนเอาก๋วยเตี๋ยวนั่นไปจะไปจับมือเขาแล้วก็ดม
บ่แมนจะแมนบ่แมนก็ว่าเนาะโอ้ว่าตุ่ม
บ่แม่นจะในกล้องมีมีหอดกล้อง
ทำไมพี่เก๋พูดสองตุ่มเก้าตัวแบบนั้น
เอาสองสูงเก้าตัวคืออะไร
ตุ่มสี่ตุ่มห้าน่ะ
โอ้
พี่เก๋อย่ามาทำให้ผมหัวใจหมุนอุ้ยปุ้ยนะพี่เก๋นะ
วิ
เฮ้ยทำไม
พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ปักปั๊มนะ
พี่อย่ามา
คือกล้องมันเห็นนะ
พี่อย่ามาบังเบียดผมนะ
พี่ไม่ได้ ใส่ร้ายใครเลย
มาพูดต่อหน้าต่อตาซ้อมันออยยาก
โอ้โอ้โอ้มันอ่อยนะ
เออ
ซ้อเครียดแล้วซ้อไปแล้ว
โอ้มาทำแม่เท้าแม่สวัสดีครับแม่
แต่สีไม่เท่าแล้ว
แม่สวัสดีแม่
แม่
แม่
เอาว่าใหม่ดิเอาใหม่ดิ
แม่เท้าสวัสดีแม่ด้วย
แม่เท้าสวัสดีแม่เท้า
กีบแล้ว
สวัสดีแม่
อันแม่เฒ่ากะสิกะสิพานอยู่ดอกแต่ว่าอัน
ไม่กบ
แต่
นี่นานี่สิพานบ่เอา
ปักนี่น่ายากเลย
อืม
มาเอาเงิน
โอ้
ไม่เขากดมาให้แล้ว มา
ตายเขาไปอาลาดเขาบอกมาบอกน้ำบอกน้ำสามความ
ทำไม ตัวเอง ขอโทษ
เขียนได้ครบยังเขียน
ตัวเองเครียดเครียดได้ประมาณคู่น้อยหนึ่งแล้ว
ว่ามันตายว่าละบ่
ไม่รู้ยังไม่เกียร์เลยสามวันแล้วเนี่ย
ยังไม่เกียร์เอ้า
ตั้งแต่มาเมื่อวานเนี่ยยังไม่เกียร์มันเลย ไม่รู้ว่ามันตายแล้วอยู่บ้านแพนน
ตายตายแล้วก็นับหนึ่งไหมมันบ่
นับหนึ่งใหม่ห้ามตายเนาะ
อืม
ถุงล่างก็ไม่ได้
โอ้ตายตายตาย
สงสารตัวเองจังเมื่อไหร่
บ่ได้ดอกเมียน่ะไปหาผู้ใหม่ซะ
ไม่ได้รักตอนดีมนะ
โอ้ไม่ได้ป้าต้องมีความพยายามสูงใช่ไหม
เออคนเรา ไม่ไม่เกินความสามารถหรอก
โอ้พี่น้องทะเลตูนเนาะต้องมีคาถาดินี่
คาถาแบบไหน
เห็นบ่สังท่องไอ้เพิ่นเรียกป่าเห็นบ่
แมน เออ อันนี้คาถาเรียกเขียดเหรอ
เอาใน เอาในลองสวดมนต์ดิ
อุเยอะเยอุเยอะเย
คาถาเรียกเขียด
ลองสวดมนต์ดิ
อื
มาตาหิติ
ม
อีพ่อตายจากอีแม่ตายจากอ้าปากเทเว
คาถายังเนี่ย
ภาษาเอื้อเอื้อเขียด
อืมเอหิตเอหิตเอียงก่อ บอกมาอีก
ฮะ
ได้บ่บอกอีกรอบได้บ่
ไอ ไอ
เออ
ยกพวกกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกที
อะไรวะ อุเยอเย
เอามามันสิถึงน้ำปลาแดก
อุเยอเย อุเยอเยอุเยเย
โอ้สาๆเนี่ย
นะโมพุทธายะ
โอ้ยยังหนีเฮ็ดอันนี้เพื่อน
มะมะอิหิ
โอ้ซาๆให้เพิ่นฟังนำ
มะมะอิหิอุเยอเย อีพ่อตายจากอีแม่ตายจากอ้าปากเทเว
จงมาจงมาบ่
ตรงมาตรงมาตัวเอง
อืมปิงปิงเดี๋ยวปิงปิง
เออเป็นเยอะไปตอนนี้แหละไปแล้ว
ปิงปิงก็จะไปซ้อมนะคะพี่น้อง ไปซ้อมตลกบ่
จัง จังท้ายไม่ไม่หรอก
ปาพาเราไปซ่อม
อืม ไปไปซ้อมนะ
ครับผม ครับผมครับ
พี่น้องเมืองสั่งลูก ดากขาดวะนั่น
บัว
ไป
โอ้ขึ้นรอบได้อีกจ้าแม่
เดี๋ยว ซอดีมเอาไว้ก่อนนะคะ
ครับผมเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ตอนเย็น ตอนค่ำๆอ่ะ
ค้ำๆ
โอเคครับ
เดี๋ยวให้ ปิงปิงได้อารมณ์ก่อนนะคะ
ครับผมครับ
บายบ๊ายบาย
ครับ
พี่น้อง มี คือหมันมาไล่แท้
ของเพิ่นครับ ไม่ยินไปเพิ่น
อืมเวียนบ่ บอส
โอ้ยอ๋อ
<laughs>
พวกเขาแล้วแบบ
นี่นี่เต้นหนัง อื
อืมมาเลยของเขาสั่ง
ม
นี่ไง มัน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 ผึ่งเวิบผึ่งเวิบไหม
มันเพิ่งแบบอืมสะอ่อนเนาะพี่น้องสะอ่อนเนาะ
เออโอ้ พี่น้อง
ไม่หยังล่ะ
มีแม็กมือกัน พี่น้องเอ๋ย
บ้าทางใดนี่ทางใดนี่
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ต่างประเทศ
มาทางใด
ขอบคุณขอบคุณบ้านฮัก เก๋สุบาตา เจียพาไม่ซื้อมาแล้วเจียพานะ
เอาบังบ่ได้
มือว่างมือว่างมีแต่ว่ามือมองชื่อนะว่ามี <laughs> มือว่างอะมี
เอาน้ำมีใส่อันนี้เนาะมีใส่สร้างเนาะ
ต้องไปรถพี่เก๋เท่านั้นเพราะว่ารถพี่เก๋เป็นรถปิกอัพ
เมียนอนหลังไปเรื่อยนะ
อืม อืม
เออ
เดี๋ยวสิบ้านนี่ไปเบิ่งอยู่โบเบ้ให้
มานี่มารถไผ
เป็นหยังล่ะ
ขี่รถเก๋งไม่ได้ปะล่ะ
รถเก๋งบ่ได้มันสิเงื้องข้างหนึง
ต้องรถปิกอัพเท่านั้น
เอามันบ่สุกติ
เนี่ย
บ่มีใบสุกติ
มีอยู่อีกบนนึง
วุ้ยได้หลายพวงแท้อีกพวงหนึงพอนะ สะอ่อนเนาะ
พ่ออะไรใส่นะ
ขอบคุณขอบบุญเอาขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เอา
ขอบคุณครับ
เอาเจ้าเนี่ย
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับเด้อที่มอบให้บ้านฮักปิงปิง
บ๊ายบาย
นะครับที่มอบให้ ผมพ่อได้คาอ้อยคาคู่คาม คาอ้อยคาห้ำเลยพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย
นะครับ ขอมันนี่กันปิดคลิปจะมีหน่อยเนาะ นะครับมันอย่าลืมกดมันตะไคร้หัวไข่ใบบักหดใบบักเบอร์ให้พี่เจสู่ปตายนะครับเด้อวันนี้ผมปิงปิง
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ